หอม
โอ้
โคตรหอม
โคตรหอมเลย
อีหยัง
เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้น
โอ้กะสิปลาดุกตัวมันมีหนวด
ปลาดุกย่างติ
ปลาหลด บ่แม่น
โอ้ปลาหลดบ้านเจ้าเป็นจังซี่บ่
ปลาหลดมันบ่มีตาเด้เนาะ
เออมีคือกันแต่ว่ามัน
ดังมันอยู่หม้องใดเอาปลาหลด
ฮะ
ดังปลาหลดอยู่หม้องใด
มันก็เลาะตามันนั่นล่ะ
ตำ
อันนี้เขาเอิ้นปลาดุก
ปลาดุกย่างกินกับตำบักถั่ว
เออ
เอ้าเขาทายแล้ว สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง
เอ้า
Channel มื้อนี้ก็มากับอาจารย์อ๊อดหลอยเซิง
เอ้า
เอ้าคุณตาคือแหล่
ถืกกำปั้นใหญ่เมื่อคืนนี่
บ่สวัสดีเพิ่นก่อน
เอากราบสวัสดีครับพ้อกันได้แล้วครับผมอาจารย์อ๊อดหลอยสีครับมาพ้อกันได้แล้วมื้อนี้มีเมนูมีหยังอีกก่อนตำถั่ว
ตำบักถั่วกินกับย่างปลาหลด
ตำถั่ว
บักถั่วเน่า
กับมันปิ้งปลาดุกปลาหลดจังได๋
โอ้ข้าวก็หอม
ข้าวใหม่
บ่หลายยายห่างนะพี่น้องหิวข้าวแล้วขออนุญาตเด้อครับ
กินนำกันนะครับเด้อ โอ้ขอกินก่อนเถอะหิวข้าวโอ้ยนอนตื่นขึ้นมาว่าท่านได้กินข้าวอยู่ครับ แซ่บบ่
สุดยอด
กินน้ำมันเด้อ ปลาตัวก็ได้ตัวใหญ่จ้ะ
พุ่นเนี่ย
ได้มาแต่ไสล่ะนั่น
ข่อยไปไอ้นี่ข่อยไปใส่อีจู
ใส่อีจูก็ได้ปลาดุก
มันหม่น พี่น้อง
โอ้แซ่บครับ
สุดยอดคนละตัวเลยอะ เนี่ย
กินปลาดุกครับ แต่มัน จับมาให้ข่อยนะ
จำบ่ถืกว่า
ไปจัดการมันเองว่าจะจับได้
สุดยอด แซ่บแบบมันนี่ปลาดุก
แซ่บครับโอ้ ปิ้งปลาดุกปลาเก๋าถั่ว
เว้ยพุ่นมาเท่านั้น
มากินนำกันนะครับเด้อ ขันมาบ่ได้ก็ลองให้กินมึงแบบนั้นสูตรจันวัดเลยเห็นไหมครับ ข่อยก็มีคือกัน บ่ได้เงิดบ่ได้งอแล้ว ข่อยมีคือกัน
แซ่บเสย เอา
ทั้งมือทั้งสอดเลยครับเด้อ เอาตำถนัดเท่าไหร่
ลูกผสม พี่น้อง นี่ลอกหนังถิ่มมันเหรอ
อ๋อ ถิ่มมึงไง ลอกเอาหนังอะ
เหลือแต่ก้างมา
เอ้า คือบ่กินก้างมันนำ
เอาไปไว้ให้บักจูบ
โอเค
จูบอยู่ใต้ถุน
ข้าวเหนียวก็อ่อนนุ่มดีดีครับ ข้าวใหม่ครับ
อ้าว นุ่ม ก็คือว่าไปเฮ็ดสำลี
มันนุ่มคนละอย่าง
บ่ แมงวัน
โลหาเจ้าก็ได้ บอกเลย ตักน้ำมากินนะ
ใส่อีกนะ
โอ้ย ให้ใส่ใน สีนี่แม่
เพีย โอ้ย บัดใดมันก็กินแต่น้ำแล้วมันเลยอิ่ม
อิ่มก็เซาติล่ะ
ของแซ่บปะเนี่ย
แต่ว่าอิ่มแล้ว ก็กินผู้เดียวก็ได้แล้ว
อื้อหือ
ปิ้งปลาดุกสุกกับน้ำตำบักถั่วครับ แซ่บเนาะ
สุดยอด เอาใส่ปลา ใส่ปลา นี่
โอ้ ใส่ไงตั้ง
กินหัวมันก็ได้เด้อ ไม่ออด โอ้โอ้โอ้แซ่บเสือปะเนาะ
ครับ
ตำหมกแตงสดน้ำ เอ้ย
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วสดน้ำ
เนี่ย เมื่อเพิ่นผู้ใดอยากกินน้ำขันอยู่ไกลก็บ่ต้องมาก็ได้ครับ มันไกล
เนี่ย
ไปมา
คันว่าอยากกินน้ำก็ต้องมาติล่ะ
มาก็ได้ มาก็จัดอันนี้ พูดเพิ่นอยู่ไกลอีหลีมาบ่ได้ก็เฮ็ดกินเองก็ได้จังซี่ เฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดนี่แหม
มาบ่ได้ก็ฝากแต่ปากมา
เออ
ฝากแต่ปากใส่เคอรี่มาก็ฮอดแล้ว
ตอนนั้นก็แซ่บแล้วครับ
ต้องมา ต้องมากิน จังสิฮู้ โตมาบ่ได้ก็ฝากแต่ปากมาครับ
รสชาติดีครับ ธรรมชาติก็ดี ลมเย็นดี
กินให้มันเบิดตัวนั้น
ฮะ
กินให้เบิด กินให้เบิด
โอ้ย กินน้ำก่อน แค้นเขา
เพราะหนัง
ยกไปเลย
ไปเลยก็ไกลโพด ค่ารถก็บ่มี
มีก็เซ็นไว้ตอนนั้น โอ้ ปิ้งปลาดุกครับ เห็นบ่ ปลาดุก ปิ้งเงือแถบนึงอะ เออ สิกินอีกแถบนึงครับ
ก็กินซ่าแถมนี้
โอ้ย สิฟ้าวไปไส ฟ้าวไปไสอีก
เอ้า ไปส่งมาบ่มื้อคืน
ไปแล้ว
อ๋อ คันบ่ต้องฟ้าวครับ
บ่ต้องฟ้าว
แล้วเพิ่นได้สองพุ่นเนาะ เพิ่นก็บ่ฟ้าวแล้วเนาะ
ว่า
คนบ่ได้นี่ติ
นี่ก็อดเอา
พี่น้อง เสียงผู้ใดร้องเพลง เสียงผู้ใดร้องเพลง
จานแค่ก็จานต่ำ
เพิ่นจะต่ำก็อยู่นี่ สองคืนแล้ว ติดใจแฮง
บ่อยากไปใส่มาใส่เลย
บอกแล้ว
ติดใจเลย ได้นี้ก็สิหนีบ่บัดนี้
เป็นไรเท่านี้เนี่ย
จังหวะนั้นนะ พูดถึงว่า โอ้
เราก็มาอยู่แก๊ง 104 มันติดใจทุกคนแล้วพี่น้อง
อ๋อ ใช่ป่ะ อึ้งไหม
ใส่
นี่ก็ห่วง
ตดผู้ใดมาออกดากข่อย
ผมอึ้งห่วง
ตดผู้ใด ตดเจ้าได้นี่มาออกดากข่อย
ตดข่อยสิไปออกดากเจ้า
โอ้ย
เพราะมันเสียงอึ้งคักมันนะ
ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ มันกั้นแล้ว มันกั้นบ่อยู่ ตดพ่อใหญ่ออดมาออกดากผมอีก
ตาย ตาย
ที่หลังกับหัวเอาของเจ้าของไว้นั่นแหละ
ยุ่มแล้วมันยุ่มบ่อยู่มันก็ไปออกทางพุ่นอีกมันออกทางพี่
ทรยศอีกนะเขาดังเจ้าของ
มันซื่อสัตย์ได้ล่ะ
อ๋อ
น้ำเจ้าวันอ้อมแล้ว น้ำตดยางครับ มันน้ำก้นเลย
บอกไปแซ่กับบ่ไป
แปลกคือกันครับ
กบทรยศ โอ้ ขอสินั่งเบิ่งเจ้ากินมานี่
เอ้า บ่มันข้อยก็สิอิ่มหมดแล้ว
อิ่มจังได๋กินเบิดเครื่องโตนี่คือสิอิ่ม
ป้า
เอาให้เบิด
เดี๋ยวแต่หัวจะก็กินหัวมันนี่ติ
โอ้ยสดน้ำนี่ล่ะโอ้
โอ้ ฮะ ก็เป็นตาแซ่บบ่เด้ล่ะ ตำถั่วเลย
โอ้ยมันก็แซ่บเป็นหยังเนาะ
ตำถั่วย่างปลาดุกครับ
อืม
จักมันนั่งจอนี่ มื้อหนึ่งๆ หาแต่แนวกิน
จัก คนเฮามันก็กินเนาะ ตื่นเช้ามามันก็กิน
เออ ข้อยละเงิดหลาย มื้อหนึ่งกินอันหนึ่ง มื้อหนึ่งกินอันหนึ่ง มันย่อมกันล่ะ กินดีปะเนี่ย
เบื่อบ่
บ่เบื่อแล้ว แต่ปานนี้ข้อยก็บ่อ้วนนำเขาอยู่
โอ้ย แมงวันนี่ก็หลาย เจ้าตักแมงวันมันใส่อวกาศนี่ อิ่มข้าวแล้วเฮาก็กินถั่วตั๊ว
ข้อยพยายามหลายแล้ว ว่าสิจับแมงวันน่ะ จับบ่ได้จักเทื่อ
จับ
มันไวโพด
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเล็งดีๆ เจ้าเล็งเลย เจ้าเล็งจังซี่ เห็นบ่ มันจับอยู่หั่น เห็นบ่ มันจับอยู่หั่น พอเจ้าเล็ง เบิ่ง เบิ่งก่อน เจ้าเล็งจังซี่ เจ้าเห็นเฉียงขากันเห็นบ่ เจ้าเล็งจังซี่ มันก็สิ
มันเลี้ยวเลยเด้
เออ สิลิ้นดึงเกี่ยวงอนมับ เข้าปากมับ เฮ็ดเบิ่งนั่น น่ะ เล็งเบิ่ง เอา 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 <laughs> พูดน่ะ มันไต่งอมแงมงอมแงมอยู่นั่น
มันบ่ทันมัน
เอา
จับได้กูจะ
เล็ง เล็ง
มึงเลย
เล็ง เล็ง เล็งคือขี้คาก เล็งดีๆ
เดี๋ยว
เล็งดีๆ มันสิหนี เล็งดีๆ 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 ลิ้นให้ไว สเต็ปลิ้นต้องไว เอา เล็ง เอาตัวใด เอา เอา หนึ่ง สอง โอ้ย เล็ง เอา เอาเลยบัดนี้ เอา เอามัน เออ อู้ เนี่ย บ่ได้กินซ้ำ โว้ย นี่แม่เล็งจังซี่ คือข่อยบอก
ครับ
เออ เรียบร้อย มันจับมือเปล่าบ่ได้
โอ้ย พอได้ก็สิได้กินมึงเนาะแมงวันน่ะ
เอามาก้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันหลายครับ
ข้าลังมือคือหลายแม่มัน
เอา บัดนี้พี่น้อง ผมอิ่มแล้วเด้บาดนี้ ผมสิขออนุญาตปิดกล่องข้าวเด้บาดนี้ อิ่มข้าวแล้ว
อิ่ม ข่อยก็อิ่มคือกัน
แต่ข่อยสิกินตำบักแตงหรือตำบักถั่ว
รอกินแมงวัน ไปรอกินแมงวันก่อน มันถือว่ามามื้อจังคือ
มา มัน
ข้าลังมือคือหลายคักแท้
เนาะ ไป ว่าแล้วก็ไป
ไปครับ ไปติ บอกพี่บอกน้องเพิ่นติล่ะ
เจ้าไปส่งแท้มันบ่ สองคนเมื่อคืน แล้วผู้ใดเสียงอยู่ในห้อง
หืม
แล้วผู้ใดอยู่ในห้อง
ข่อยนี่ละ
เจ้าไปส่งเองให้ข่อยไปส่ง
เจ้าไปส่งผู้หนึ่งอยู่ แต่ว่าอีกสองคนข่อยไปส่ง
บ่ เจ้าสิให้ข่อยไปส่ง หรือเจ้าสิไปส่งที่เหลือ
ข่อยไปส่งเองก็ได้
บ่ให้ข่อยกินเดียนเลยบ่
โอ้
เหลือให้จักหน่อยแหน่
ยอมรับเดียนอยู่บ่
โอ้ย มันหิวเฮ็ดจังใด
เอาจังซั่นก็ได้ คันว่าจั่งซั่น
ข่อยไปส่งเด้อ
เออ
ไปครับพี่น้อง
ได้เลยครับ
ผมก็สิลาไปส่งผู้ใดบุอยู่ในห้องอาจารย์อ๊อดเมื่อคืน อยากฮู้ว่ามาแต่ไส ไปเบิ่งในคลิปไอ้ช่องหมูอูดๆ เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาลงช่องนั้นเมื่อคืน
ช่องหมูอูดๆ
เอา สองโตบักใหญ่ขาวจุนพูนพี่น้อง เป็นนักคุบคือหยังนี่ เอา การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพ ผมกับอาวก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับผม
ครับ
นั่น ผมบอกแล้ว มันเป็นสันดาน ขอโทษครับ
ซักโครกนะ
สำหรับคนที่มักก็ คนที่ติดตามก็ขอขอบคุณหลายๆ กราบงามๆ เลยครับ สำหรับคนที่บ่มักหรือบ่ชอบก็กราบงามๆ คือกันครับ ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ละร่ำรวยๆ ครับ
ครับ มีการแสดงครับ